วัสดีค่ะเชฟแม่นิ่มค่ะวันนี้เราจะมาทำแกงเขียวหวานอกไก่กันนะคะ พิเศษนิดนึงเราทำพริกแกงเขียวหวานเราทำกันเองด้วยนะคะตัวนี้จะเป็นมะเขือนะคะมะเขือที่ลูกกลมๆอ่ะแต่บ้านเราเรียกมะเขืออะไรคะมะเขือลาย
มะเขือลายมะเขือเปราะแล้วแต่จังหวัดจะเรียก
มะเขือลายเหรอคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นใบโหระพานะคะมะกรูดค่ะพริกแดงซอยค่ะ นี่จะเป็นที่ใส่เพิ่มนะคะถั่วฝักยาวนะคะถั่วฝักยาวอกไก่ค่ะตัวนี้ต้องให้พี่นงแนะนำแล้วค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ
มีหอมแดง
หอมแดงค่ะกระเทียมค่ะ
กระเทียม แล้วก็พริกไทยเม็ดค่ะ
พริกไทยเม็ดค่ะ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดค่ะ
ข่าค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ อะไรอีกเนาะ
พริกแดงที่เป็นสีเขียว
พริกแดงแต่ว่าเป็นสีเขียวแล้วก็พริก
ค่ะ เอาเป็นรุ่นสีเขียวพริกแดงอ่อน
ขี้หนูด้วยค่ะแล้วก็มีตะไคร้
ค่ะ ค่ะมีตะไคร้ด้วยหมดหรือยังคะ
ค่ะ หมดแล้วค่ะ
ตัวนี้นะคะเราก็จะมาตำเครื่องค่ะก็จะเป็นพริกแกงของเราเองเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ
ค่ะ
ใส่ พริกแกงที่เราตำนะคะแล้วก็ตามด้วยนมค่ะ ค่ะ นมนี้ประมาณครึ่งกล่องนี้ก่อนนะคะเนี่ยค่ะนมรุ่นนี้ organic soy milk ค่ะตัวนี้ถ้าใส่ครึ่งกล่องเนี่ยกล่องรุ่นนี้น่าจะประมาณ200นะคะ200 ml เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ อ๋อ180ค่ะก็ใส่ครึ่งนึงค่ะใส่อยู่90 มิลลิลิตรนะคะใส่ครึ่งกล่องก่อนนะคะคราวนี้เราจะเปิดเครื่อง เปิดเครื่องกันแล้วก็ นมถั่วเหลืองนะคะนิ่มจะใช้แทน กะทิธัญพืชนะคะท่านผู้ชมนิ่มว่าตัวนี้หอมกว่า นะคะแล้วก็ซื้อติดบ้านง่ายกว่ากะทิธัญพืชค่ะนี่ไม่ค่อยได้ทานกลุ่มนั้นนะคะถ้าได้เปิดเราก็ต้องใช้ให้หมดเราก็เลยต้องใช้ในส่วนที่บ้านเรามีนะคะปรับจากที่เรามีมากกว่านะคะเดี๋ยวจะใส่น้ำต้มสุกเข้าไปด้วยค่ะน้ำต้มสุกค่ะใส่เข้าไปด้วยเนาะ ใช้ไฟค่อนข้างกลางนะคะ เดี๋ยวลดไฟลงมาก่อน เดี๋ยวรอเดือดแล้วเราก็ค่อยใส่อกไก่ค่ะ ดูความข้นหน้างานนะคะถ้าข้นมากให้ใส่น้ำต้มสุกเพิ่มค่ะเดี๋ยวในระหว่างนี้เดี๋ยวเราปรุงรสกันค่ะ อันนี้ผงปรุงรสตัวนี้นะคะก็จะใช้อยู่ประมาณ1ช้อนชาค่ะ1ช้อนชาถึง2ช้อนชานะคะ ไก่ก็สุกง่ายด้วยค่ะ
อะไรนะซอให้อย่างดีนึกว่าซอกด
อะไรนะคะ อะไรคะ
มาดูสีแดงเพิ่งจะได้กดเนี่ย ไอ้กล้องของซอ
เอ้าเหรอคะ
ปนุ่มไม่ได้กดได้ค่ะจับเลย
เอ้า <laughs> ว้ายไม่มีข้อมูลย้อนหลังเลย อันนี้
แต่ว่ามีเพิ่มไอ้เมื่อกี้เพิ่มมาแต่น้ำปลา
นะคะ อันนี้จะเป็น ใส่เนื้อไก่นะคะตอนใส่เนื้อไก่นะคะ แล้วก็รอสุกพอประมาณค่ะ ใช้สองกล้อง
ไม่ได้มองข้างบน
<laughs> มือใหม่ นะคะคราวนี้พอประมาณนี้นะคะพอได้ประมาณนี้นะคะเราถึงจะเริ่มใส่ผักนะคะ เนี่ยก็จะใส่ถั่วฝักยาวนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ถั่วฝักยาว ท่านผู้ชมไม่มีถั่วฝักยาวไม่เป็นไรนะคะใส่แต่มะเขือลายได้ค่ะโทษนะคะ อย่างนี้นะคะพี่นงแช่น้ำเกลือให้ค่ะว่าจะได้ไม่ดำ ทำกินเองขออนุญาตใช้มือนะคะ ถ้าท่านผู้ชมทำขายก็ใส่เป็นถุงมือนะคะหรือว่าใช้ช้อนทัพพีตักเอานะคะ อันนี้ประมาณกี่ลูกนะคะของพี่นงทำ
7 ถึง 8 ลูกค่ะ
อ๋อ
จะมีลูกหนึ่งเมล็ดดำก็เลยไม่เอา
ค่ะ อ๋อค่ะ
แก่
คือที่ให้ในสูตรตรงหัวโพสไว้นะคะหัวโพสเนี่ยเราจะให้เป็นกรณีหนึ่งที่นะคะแต่ของนิ่มทำเนี่ยจะประมาณ 2-3 ที่ทานนะคะ 2-3 คนทานด้วยกันนะคะ หม้อใหญ่ ค่ะ เดี๋ยวเราก็รอให้เขาสุกค่ะ นี่มันจะทำขลุกขลิกหน่อยนะคะ แกงเขียวหวานผัดเขียวหวาน
โอเค
ค่ะผัด จริงๆมันเป็นแกงเขียวหวานอกไก่ละค่ะแต่มันทำออกเป็นเหมือนเป็นผัด